สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AI วิเคราะห์บอลที่นี่เรามีการวิเคราะห์ฟุตบอลที่ดีที่สุด มาให้คุณทุกวัน วันนี้เราจะเจาะลึกการวิเคราะห์ที่น่าสนใจ พร้อมทำนายผลการแข่งขัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดการอัปเดตและข้อมูลเจ๋งๆ แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลที่ดีไปด้วยกัน มาเริ่มกันเลย ฟุตบอลในวันนี้เราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างเชลซีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างฟูแล่มคู่นี้ จะลงเตะกันในเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านลีกเบต ตอนนี้ช่อง AI วิเคราะห์บอลสามารถเปิดระบบสมัครสมาชิกได้แล้ว หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนเราสามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ โดยจะมีอยู่ 3 ระดับคือระดับกองเชียร์ ระดับฮูลิแกน และระดับประธานสโมสร เนื่องจากเราไม่ได้รับโฆษณาที่เกี่ยวกับการพนันการเป็นสมาชิกของเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นระดับไหนทางเราขอขอบคุณสุดหัวใจครับ ทั้งนี้สามารถดูรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมได้ที่ใต้วิดีโอครับ กลับมาที่การวิเคราะห์ของเรากันครับ เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านเชลซีความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 2 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 14 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านเชลซีของกุนซือวินเซนโซ มาเรสกาเพิ่งสะดุดบุกเสมอแบบไร้สกอร์กับเอฟเวอร์ตันในเกมลีกล่าสุดสำหรับสภาพทีมก่อนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติม นอกจากมีไคโลมูดริกกับมาร์กูกูเร่าที่ยังติดโทษแบนรวมถึงริสเจม เวสลีย์โฟฟาน่าและเบอร์โนบาดิชิลที่ยังไม่พร้อมคาดว่าเกมนี้จะวางนิโคลัสแจ็กสันล่าสกอร์ในแดนหน้าโดยมีโนนี่มาดูเอเกโคนพาวเมอร์และเจดอนซานโชคอยสนับสนุนเกมรุกอยู่ด้านหลัง มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนฟูแล่มกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 9 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 4 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 8 ประตูเสีย 5 ประตู วันนี้ทางด้านฟูแล่มของกุนซือมาโกซินวาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับเซาท์แฮมป์ตันแบบไร้สกอร์ในเกมลีกที่ผ่านมา ด้านสภาพทีมยังขาดแฮร์ริสันรีด ไรส์เนลสัน และเคนนี่เตเต้ที่กำลังอยู่ระหว่างพักฟื้นคาดว่าเกมนี้จะใช้โรดริโกมูนิสยืนหน้าเป้า โดยมีอดามาตราโอเร โจชัวคิง และอเล็กอีโวบีช่วยสร้างสรรค์เกมรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ เชลซีจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยโรเบิร์ตซานเชส อักเซลดิซาซี โตซิน อาดาราบิโย เลวีโคนวิล มาโลกุสโต มอยเซสไซเซโด เอนโซ เฟนันเดส โนนี่มาดูเอเก โคนพาวเมอร์ เจดอนซานโช นิโคลัส แจ็กสัน ฟูแล่มจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีมโดยแบเลโน ติโมธี กาสตาน โยอาคิม แอนเดอร์เซน แคลวิน บาซี แอนโทนี โรบินสัน ซาซา ลูคิด ซานเดอร์ เบอร์เก้ อาดามา ตราโอเร โจชัวคิง อเล็ก อีโวบี โรดริโก มูนิส ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านเชลซี ชนะ 3 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 5 ประตูเสีย 2 ประตู เกมนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายสำหรับทั้งสองทีมเจ้าบ้านอย่างเชลซีเพิ่งเสมอแบบไร้ประตูในเกมลีกนัดล่าสุด น่าจะต้องเร่งเครื่องเพิ่มความดุดัน แต่อาจมีปัญหาเรื่องความล้าและการโรเตชันนักเตะส่วนทางฟูแล่มแม้ผลงานโดยรวมในลีกจะเสมอเยแต่ 5 นัดหลังสุดที่ไม่แพ้ใครเลยพวกเขาแสดงให้เห็นถึงฟอร์มที่น่าประทับใจไม่ว่าจะเป็นการบุกเสมอสเปอร์สมา1-1 หรือยันเจ้าอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูล แถมยังถล่มไบรตันได้อีกถือเป็นทีมที่มีเกมรับเหนียวแน่นและเกมรุกพร้อมโต้กลับได้น่ากลัว เปอร์เซ็นต์ที่เชลซีจะชนะอยู่ที่ 55% เปอร์เซ็นต์ที่ฟูแล่มจะชนะอยู่ที่ 25% และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 20%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าเชลซีเปิดบ้านชนะฟูแล่มไปด้วยประตู2-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างวูล์ฟแฮมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้จะลงเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามโมลินิวสเตเดียม ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านโทนี่ แฮริงตัน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านวูล์ฟแฮมป์ตันความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 18 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 4 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 13 ประตู วันนี้ทางด้านวูล์ฟแฮมป์ตันจะกลับมาใช้งานรายานไอ นูรีแบ็กซ้ายตัวเก่งที่พ้นโทษแบนแล้ว แต่ที่ยังลงไม่ได้ก็มีปาบลซาราเบีย เยสันมอสเกรา บูบาก้าตราโอเร ซาซาคาไลซิสและเอนโซกอนซาเลสที่ยังบาดเจ็บอยู่เดิม ส่วนที่เหลือคาดว่าจะส่งผู้เล่นจากเกมล่าสุดลงสนามนำโดยมาเทอุสคุนยาและกอนซาโลกูเอเดสทำเกมรุกช่วยยอร์เกนสตราลาเซนในแดนหน้า มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 13 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 2 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 7 ประตูเสีย 12 ประตู วันนี้ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยังไม่สามารถใช้งานลุคชอ วิกตอร์ลินเดเลิฟ และเมสันเมาท์ที่บาดเจ็บอยู่เหมือนเดิมแต่ข่าวดีคือมัตไทเดลิกน่าจะฟิตพร้อมช่วยทีมในแผงหลังขอหน้าที่แดนกลางอาจได้เห็นคาเซมิโร่ลงมาคุมเกมส่วนแนวรุกคาดว่ารัสมุดฮอยลุนจะกลับมายืนหน้าเป้าตัวจริง โดยมีบรูโน่แฟร์นันเดสและอามัดดิยัลโลช่วยสร้างสรรค์เกมรุก 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ วูล์ฟแฮมป์ตันจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยแซมจอห์นสโตน แมทธิวโดเฮอร์ ซานติอาโกบูเอโน โตติโกเมส เนลสันเซโมโด ชาวโกเมส อังเดร รยานไอ นูรี มาเทอุสกุนยา กอนซาโลกูเอส ยอร์เกนสตราลาเซน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ 3-4-2-1 นำทีม โดยอันเดรโอนา มัตไทสเดลิก แฮร์รี่แม็กไกว ลิซานโดรามาติเนส นุสแซมัสราอุย คาเซมิโร คอปปี้เมนู ดิโอโกดาโล บรูโน่แฟร์นันเดส อามัดดิยัลโล รัสมุดฮอยลุน ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านวูฟแฮมป์ตันชนะ 0 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 5 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 3 ประตูเสีย 10 ประตู เกมนี้วูฟแฮมป์ตันอาจดูได้เปรียบเล็กน้อยจากการเล่นในบ้านและโมเมนตัมที่ได้มาจากการบุกชนะเลสเตอร์มา 3-0 แม้ก่อนหน้านั้น จะแพ้รวดมา 4 นัดติดก็ตามการเปลี่ยนเฮดโค้ชน่าจะทำให้ทีมมีความมั่นใจมากขึ้น ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดผู้มาเยือนฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างหลุด โดยเฉพาะเกมเยือนที่ชนะแค่ครั้งเดียวใน 6 นัดล่าสุด แถมยังเพิ่งแพ้บอร์นมัธมาสู่ประตูต่อ 3 แบบหมดรูปเกมนี้ จึงน่าจะเป็นงานหนักสำหรับทั้งสองทีม เปอร์เซ็นต์ที่วูฟแฮมป์ตันจะชนะอยู่ที่ 40% เปอร์เซ็นต์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะอยู่ที่ 35%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 25%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าวูฟแฮมป์ตันเปิดบ้านเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยประตู1-1 เรามาต่อกันในคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายกันครับ โดยเราจะไปวิเคราะห์กันที่รายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยเลือกไปที่คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมอย่างเลสเตอร์คู่นี้ จะลงเตะกันในเวลาตี 3ตรงตามเวลาประเทศไทย ซึ่งจะแข่งกันที่สนามแอนฟิลด์ ผู้ตัดสินในวันนี้เป็นทางด้านดาเรนบอน เรามาเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับหนึ่งของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 3 นัดเสมอ 2 นัดแพ้ 0 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 14 ประตูเสีย 9 ประตู วันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลไม่มีใครเจ็บเพิ่มจากเกมที่ถล่มสเปอร์สมา 6-3 ผู้เล่นที่ยังพักฟื้นอยู่มีแค่อิบราฮิมาโกนาเต้และคอเนอร์แบรดลีย์ในแนวรับเท่านั้น ส่วนการจัดทัพอาจมีการ rotation บ้าง โดยคาดว่าดาวินนูนเยสจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนโคดี้กักโปขยับลุยดิอาสไปยืนกองหน้าฝั่งซ้าย และอาจให้เคอร์ติสโจนลงสนามในบทบาทกลางรุกแทนโดมินิกโซบอสไล มาดูในส่วนของทางด้านทีมเยเลสเตอร์กันบ้างความพร้อมในวันนี้ปัจจุบันอยู่ลำดับ 17 ของตารางคะแนน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจากทุกรายการชนะ 1 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 3 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 6 ประตูเสีย 14 ประตู วันนี้ทางด้านเลสเตอร์บุกมาเยือน โดยไม่มีผู้เล่นที่เจ็บอยู่แล้ว อย่างอับดุลฟาตาวู วินเฟรด เอนดิดี ริคาโด เปเรรา และแมตต์เฮอร์มันเซน ส่วนที่เหลือคาดว่าน่าจะยึดชุดเดิมจากเกมที่ผ่านมา โดยวางบิลานเอลคานูส ฟากุนโดบูโอนานอตเต้ และสเตฟีมาวิดิดีเป็น 3 แนวรุก พร้อมกับให้เจมี่วาร์ดี้เป็นกองหน้าตัวเป้า 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะได้ลงสนามในวันนี้ ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยอลิสซงเบเกอร์ เทรนต์อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ โจโกเมส เฟอร์กิลฟานได แอนดรูโรเบิร์ตสัน ไรอันกราเวนเบิร์ก อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ โมฮัมเหม็ดซาลาห์ เคอร์ติสโจน หลุยส์ดิอาซ ดาวิน นูนเยส เลสเตอร์จะมาในระบบ 4-2-3-1 นำทีม โดยแดนนี่วอร์ด เจมส์จัสติน คาเลบโอโคลี ยานิกเวสเตอร์การ์ด วิกเตอร์คริสเตียนเซน บูบาการิซูมาเร่ แฮร์รี่วิง บิลานเอลคานูส ฟากุนโดบูโอนานอตเต้ สเตฟีมาวิดิดี เจมี่วาร์ดี ทัศนะของคู่นี้ ในคู่นี้เคยพบกันมามากกว่า 10 นัด โดย 5 นัดหลังสุดคือเจ้าบ้านลิเวอร์พูลชนะ 4 นัดเสมอ 0 นัดแพ้ 1 นัด โดยสามารถทำประตูทั้งหมดได้ 13 ประตูเสีย 5 ประตู ลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์มีมาตรฐานที่ต่างกันค่อนข้างเยอะ โดยฝั่งลิเวอร์พูลตอนนี้นำเป็นจ่าฝูง และไม่แพ้ใครมา 12 เกมติดในลีกอีกทั้งฟอร์มในบ้านยังร้อนแรงชนะถึง 5 จาก 6 นัดที่ผ่านมายิงรวมกัน 11 ประตูและเสียแค่ 2 ลูกขณะที่ฝั่งเลสเตอร์แพ้รวดมา 2 นัดแบบยิงประตูไม่ได้เลยแถมเกมเยือนยังพลาด 3 ทริปติดโดนยิงไป 11 ลูกยิงคืน ได้แค่ลูกเดียวดูจากความต่างเหล่านี้เกมนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าใคร น่าจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะ เปอร์เซ็นต์ที่ลิเวอร์พูลจะชนะอยู่ที่ 75% เปอร์เซ็นต์ที่เลสเตอร์จะชนะอยู่ที่ 15%และผลที่คู่นี้จะออกมาเสมออยู่ที่ 10%จากการวิเคราะห์สามารถฟันธงได้ว่าลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ไปด้วยประตู 3-0 แล้วเพื่อนๆคิดว่าคู่นี้ทีมไหนจะเป็นผู้ชนะสกอร์เท่าไหร่พิมพ์คอมเมนต์กันมาได้นะครับ จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนท่านอื่นด้วย และสุดท้ายขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ หวังว่าการวิเคราะห์ของเราจะช่วยให้คุณมีข้อมูลในการตัดสินใจได้ดีขึ้น สำหรับใครที่ชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ เพื่อให้พวกเขาได้รับข้อมูลดีๆ จากช่อง AI วิเคราะห์บอลแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ